สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชูวิทย์ ขยี้แหลกปมร้อนลุงศักดิ์บวกเดือดพี่ศรีฝากข้อคิดเจ็บๆยังเป็นประเด็นเดือดที่ชาวเน็ตต่างพูดถึงอย่างมากกับประเด็นพี่ศรีโดนต่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองไทยไม่พลาดที่จะหยิบยกประเด็นนี้มาพูดถึงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวซึ่งอดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยได้ระบุข้อความว่ามวยคู่เอกประจำปีวันนี้ได้ดูมวยเด็ดภาษาเซียนมวยเขาร้องกันว่าทั้งสืบเท้าคลุกวงในไถนาเทกระจาดครบเครื่องเรื่องอาวุธมวยไทยฝั่งมุมแดงร้องเสียงซิดปากกันลั่นเวทีมวยตู้ที่ชาวบ้านดูกันอยู่ทั่วประเทศหากชอบจะเป็นนักร้องก็ต้องร้องเพลงให้คนฟังเขาลื่นหูบ้างไม่ใช่ร้องมั่วซั่วไปหมดทุกคลื่นความถี่เสียงสังคมไทยอย่างนี้ผมเรียกว่าเป็นพวกต้องแสงสถิตช่วงไหนไม่โดนแสงเนื้อตัวมันออกซีดๆยังไงพี่กลเลยต้องพึ่งแสงสว่างอยู่ตลอดเวลานาทีวันนี้เลยได้เจอมวยดีมีชั้นเชิงเพราะเขารอให้แสงส่องตัวกล้องพร้อมถ่ายไปสักพักมวยฝั่งมุมแดงและสัตว์เปรี้ยงเข้าเสียงดังปักตอนทำลีลาหันไปมาโก่งคอสัมภาษณ์นักข่าวตามเข้าปลายคางเสยอัปเปอร์คัตแถมด้วยลูกค้าเข้าช่องท้องร้องโฮกบรรดานักข่าวข้างเวทีทั้งหลายเลยได้ภาพเด็ดทั้งนั้นมวยคู่นี้ดูมันขนาดคนดูร้องอื้อหือให้มันได้อย่างนี้สิวะสะใจไปเลยพร้อมทั้งแนบภาพพี่ศรีกำลังถูกลุงศักดิ์ปรีเข้าประเคนหมัดใส่อย่างชุลมุนก่อนจะมีคนเข้ามาห้ามปรามท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ